วันนี้นะคะ เราจะลองเริ่มต้นมามองภาพอดีตตอนเด็กๆของเรา มีขนมหรือมีอะไรบางอย่างที่อยากได้มาก อยากกินมากเลยตอนเด็ก แต่แม่บอกว่ามันแพง อย่ากินเลยลูก เราไปกินอย่างนั้นดีกว่า เราไปซื้ออันนั้นดีกว่า ได้ต้องสองชิ้นแน่ ซื้ออันนี้ชิ้นหนึ่ง ได้อันนั้นสองชิ้น เรารู้สึกยังไงคะ น่าจะเคยมีความรู้สึกว่า เราอยากกินชิ้นนั้นน่ะ เราอยากได้อันนั้น มันไม่เกี่ยวกับการได้อันนี้มากกว่า แต่สิ่งนั้นเราอยากได้ ถ้าเคยมีเหตุการณ์แบบนั้น ลองย้อนกลับไปคิดดูค่ะว่า เรากล้าซื้อ หรือว่าเรารู้สึกว่าที่แม่บอกมา เราก็ไม่คู่ควรจริงๆ เพราะว่าอันนั้นมันแพงเกินไปสำหรับเราในตอนนั้น หรือถ้าหากจะมีบางเหตุการณ์ เราอาจจะเคยได้ยิน หรืออาจจะคิดก็ได้ค่ะ ว่าของสิ่งนั้น หรือเรื่องบางอย่างในชีวิต เราไม่มีโอกาส ชาตินี้จนตายก็ไม่มีทางที่จะได้รับสิ่งนั้นแน่นอน ชีวิตเราไม่คู่ควร เราไม่รวย เราไม่มีเงิน บ้านเราไม่ได้มีเงินมากพอ แต่หากวันนี้เราสามารถเอาบทเรียนในอดีต ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าที่เกิดเรื่องราวเก่าๆกับเราในวันนั้น แต่เราสามารถที่จะใช้บทเรียนนั้นมาสร้างเป้าหมายในชีวิต มาเป็นพลังในการที่จะทำให้เราพยายามที่จะไปให้ถึงจุดหมาย อยากจะได้ อยากจะมี อยากจะเป็น เป็นไปโดยทางสุจริต เราสามารถที่จะคิดและทำได้ พยายามที่จะตั้งเป้าหมายให้ชีวิตตัวเอง แล้วทำทุกอย่างให้ไปถึงจุดหมายนั้น การที่คุณสามารถที่จะมีโฟกัสสำหรับบางสิ่งบางอย่างในชีวิต มันจะเป็นตัวกระตุ้น ให้คุณรู้สึกถึงความพยายาม คุณจะมีความขยัน ตั้งใจ อดทน ซึ่งนั่นก็จะเป็นรายละเอียดที่เป็นนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จ และสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่จะมาแนะนำวันนี้ ก็คือเรื่องของการสวมบทบาท การใช้จินตนาการภาพ การใช้จินตนาการของความนึกคิด ความรู้สึกว่าคุณได้รับมันแล้วจริงๆ ลองใช้ชีวิตที่จะขยับความฝันของเราให้ใกล้ความจริงมากขึ้น เช่น ถ้าคุณมีโอกาสที่จะลองเดินทางด้วยเครื่องบิน แทนการเดินทางด้วยรถประจำทาง แน่นอนค่ะ บางครั้งคุณอาจจะคิดว่ามันมากเกินไปที่จะคิดที่จะฝันแบบนั้น เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินมากมาย มากพอที่จะหมดไปหรือสิ้นเปลืองกับการเดินทาง ยังไงก็ถึงจุดหมายเหมือนกัน จะนั่งรถแบบไหน หรือจะเดินทางยังไง จุดหมายถึงเหมือนกัน ก็เท่านั้น แต่ลองกลับกันสิคะ เราอาจจะใช้เวลาในการเดินทางต่างกัน แต่ถ้ามองลึกลงไปถึงความคิดและความรู้สึกของความภาคภูมิใจกับความรู้สึกที่คนเดินถือกระเป๋าไปที่สนามบิน กับการเดินทางโดยถือกระเป๋าเดินทางไปที่สถานีรถไฟ หรือสถานีขนส่ง ที่เราเคยเห็นคุ้นตาคุ้นชิน แต่ว่าวันนี้เรามองภาพตัวเราเองเดินถือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ เดินทางไปนั่งเครื่องบินที่จะไปที่ใดที่หนึ่ง แค่ความรู้สึกถึงความหรูหรา ความรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นความสะดวกสบาย ที่เราก็อยากจะเคยรู้สึกแบบนี้สักครั้ง ลองทำค่ะ ตอนนี้ในขณะที่สายการบินต่างๆ ไม่ได้มีราคาแพงมากมาย คุณสามารถที่จะพอหยิบจับได้ แต่คุณอาจจะเคยรู้สึกว่ามันไม่คุ้ม เพราะว่ามันเสียดาย สิ่งที่เราได้ตรงนี้คือประสบการณ์ค่ะ คือประสบการณ์ของคนที่เขามีอำนาจเงินในการจ่าย แต่ถ้าเรามีเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่คุ้ม เพราะว่าเรายังมีความเกรงกลัวกับการใช้เงิน กลัวเงินหมด กลัวเงินไม่พอ แต่ถ้าแลกกันกับความรู้สึกที่เราได้มา มันคือความรู้สึกมีความสุข และเราก็อยากจะมีความสุขแบบนั้นซ้ำๆ ลองหาโอกาสเข้าไปทานอาหารดีๆ ตามร้านที่เราเห็นว่ามันแพง และเราก็รู้สึกว่ามันไม่คู่ควรกับเรา ถ้ากำลังความสามารถในการจ่ายเราพอมีในวันนี้ เปิดโอกาสหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเอง ลองดูค่ะ คุณอาจจะไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลย แต่คุณลองสวมบทบาทดูว่าถ้าคุณมีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนั้น คุณจะมีความสุขขนาดไหน ในเรื่องของการเดินทาง ในการรับประทานอาหารแล้ว มีอีกเรื่องนึงที่อยากจะลองแนะนำให้ลองดูค่ะ การไปพักผ่อนตามโรงแรมต่างๆ คุณอาจจะเคยลองหาโรงแรมที่ราคาถูกที่สุด เพราะคิดว่ามันก็แค่นอนพักคืนเดียว แต่ถ้าคุณมองย้อนกลับไปว่า เราอาจจะลองมองหาโรงแรมที่มีระดับขึ้นมา จากเดิมที่อาจจะไม่กล้าจ่าย แต่คุณลองสักครั้ง ที่จะยอมจ่าย เพื่อที่จะเข้าไปนอนในโรงแรม ที่จะให้ประสบการณ์คุณในการใช้ชีวิตในระดับที่คนที่มีกำลังจ่ายเขาใช้กัน อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกโรงแรมที่หรูหราฟู่ฟ้าจนเกินกำลังหรือความสามารถ สิ่งที่เราแนะนำให้คุณลองทำ นั่นก็คือคุณทำได้ภายใต้กำลังจ่ายของคุณมี เพียงแต่กำลังใจของคุณที่ไม่เคยที่จะกล้าจ่ายต่างหาก คุณลองดูว่าถ้าวันนี้คุณสามารถที่จะใช้ประสบการณ์ในการเดินทาง ในการรับประทานอาหาร ในการพักผ่อน แล้วคุณรู้ว่าเส้นทางตรงนี้ คุณมีโอกาสได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณอยากจะใช้ ถ้าคุณเลือกได้โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องของการเงิน คุณก็อยากเลือกที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่สูงสุด เท่าที่คุณคู่ควรที่จะได้ อย่ารอ หลายคนชอบคิดว่าถ้ารวยก่อนนะ ถ้าฉันมีเงินแล้วฉันจะทำ แต่ถ้าในวันนี้คุณมีพอแล้ว คุณมีที่จะลองได้ใช้ประสบการณ์และได้หาโอกาสใหม่ๆมาในชีวิต คุณรู้ไหมคะว่า คุณกำลังสร้างสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราในเรื่องของกฎแรงดึงดูด สิ่งที่คุณจะเจอนั่นคือความสั่นสะเทือนของความรู้สึกว่ามันรู้สึกดีแค่ไหน คุณได้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้เอง โดยการนำตัวเองเข้าไปสู่ประสบการณ์นั้นจริงๆ สิ่งนี้จะย้อนกลับมาทำให้คุณรู้สึกอยากได้ อยากมี อยากเป็น และสามารถที่จะทำซ้ำๆได้ เพื่อที่จะได้รับโอกาสที่ดีกว่าในชีวิต แต่เราพูดถึงเรื่องของการทำมาหากินโดยสุจริตนะคะ เราทำงาน เราหาเงินแบบมีเป้าหมาย มีจุดหมายในชีวิตว่าเราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อที่จะหาความสุขในระหว่างทาง เราใช้เงินเพื่อหาความสุขและประสบการณ์สำหรับตัวเราเองและคนรอบตัวเราด้วย สิ่งนี้เป็นเรื่องของการสวมบทบาทและมองถึงจุดหมายเป้าหมายที่คุณเป็น โดยใช้ความรู้สึกจริงๆ เราทุกคนคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่าเสมอ อย่าเพิ่งคิดว่าถ้ามีโอกาสและเราค่อยทำ เพราะว่าเราชอบคิดดูถูกตัวเองว่าเราไม่คู่ควร แค่ความคิดนี้ก็ทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปถึงจุดที่คุณคาดหวังได้ เพราะคุณจะไม่กล้าแม้กระทั่งจะคิดจะหวังในสิ่งที่ใจคุณอยากจะเป็นอยากจะทำด้วยซ้ำ ถ้าวันนี้คุณกล้าที่จะลองซื้อของชิ้นนี้สักครั้ง ครั้งแรก หลังจากนั้นคุณจะพยายามที่จะย้อนกลับมาถามตัวเองว่าฉันจะทำยังไงเพื่อที่จะหาเงินได้ เพื่อที่จะได้ซื้อของอร่อยๆกิน เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตที่มันดีขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณเชื่อไหมคะ คุณจะมีความพยายามมากขึ้น ที่จะทำให้ชีวิตของคุณได้เข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆ ลองกล้าใช้เงินนะคะ เพื่อซื้อประสบการณ์ที่ดีขึ้น ซื้อประสบการณ์ที่จะพาให้ชีวิตของคุณไปสู่ชีวิตที่เหนือกว่า อย่าดูถูกตัวเอง คุณคู่ควรกับทุกสิ่งที่คุณต้องการได้ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ